สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งปั้นพญานาคคือเก่าครับ มื้อนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเด้อครับ ก็ยังปั้นอยู่คือเก่า ซึ่งพญานาคตัวนี้ก็ใช้เวลาปั้นมาแล้ว 2-3 มื้อ ที่ผ่านมานี่ก็บ่ทันแล้วครับ ยังบ่เสร็จสมบูรณ์ ก็ยังปั้นกันไปเรื่อยๆเด้อครับ เพราะว่ายังเหลืออีกหลายตัว ซึ่งมื้อนี้ก็สิมาปั้นบริเวณหัวครับ บริเวณใบหน้าของพญานาค ซึ่งการปั้นบริเวณใบหน้าหรือว่าบริเวณหัวนี่ก็ค่อนข้างใช้เวลา บ่แม่นว่าปั้นยากดอกครับ แต่ว่ามันต้องค่อยๆเฮ็ด เพราะว่าหนึ่งย้านมันหัก พอปั้นไปปั้นไปมือเราไปเกาะไปข้องมันก็หัก มันก็ได้เฮ็ดใหม่ ซึ่งการปั้นแต่ละเทื่อนี่ก็กินเวลาไปอยู่ประมาณจักมื้อหนึ่งหรือ 2 มื้อนะครับ ซึ่งสิปั้นหัวพญานาค ซึ่งสำหรับคนที่เก่งๆนะครับ ปั้นมื้อหนึ่งหรือ 2 มื้อแล้ว แต่ถ้าบ่ทันได้เก่งหรือว่ายังบ่ทันได้ชำนาญปานใดนี่ก็อยู่ประมาณจัก 4 มื้อนะครับ 3-4 มื้อ เอา มื้อนี้ก็ให้เบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบ่รู้ว่าสิอธิบายแบบใดดี เบิ่งการทำหรือว่าวิธีทำไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็ตรงบริเวณแก้มนี่ก็มาปั้นซ้ำแล้วก็แกะลายใส่ เพราะว่าส่วนนี่มันโล่งโพดครับ ก็ต้องเฮ็ดให้มันมีขน มีลาย เพื่อจะให้มันสมจริงมากขึ้นนะครับ ส่วนความเหมือนหรือว่าความงามนี่ก็ มันก็มีงามแหน่ขี้ร้ายแหน่นะครับ ปนกันไป เพราะว่าเฮ็ดบ่คือกันนะครับ บ่ได้ใส่พิมพ์ ถ้าเราใส่พิมพ์นี่เราสิแกะลายแล้วก็ใส่พิมพ์ปั๊มออกมานี่มันสิคือกันเบิดทุกตัว ซึ่งความหลากหลายมันก็บ่หลายนะ ซึ่งพญานาคที่เฮ็ดนี่ก็คือมีตัวใหญ่ตัวน้อย แต่ละตัวก็บ่คือกันนะครับ ครับซึ่งความยาวของพญานาคที่ปั้นอยู่นี่ก็ประมาณ5เมตรนะครับ 4-5 เมตรเท่านั้น เพราะให้มันสมส่วนแล้วก็บ่ยาวเกินไปบ่สั้นเกินไปนะครับ เพราะว่ายาวเกินไปนี่มันก็สิดูจ่อยลงบ่อ้วน แต่ถ้าสั้นเกินไปก็บ่งามนะซึ่งสำหรับโครงสร้างที่เฮ็ดนะครับสำหรับโครงสร้างพญานาคนี่เราต้องผมว่าสิลงให้เบิ่งอยู่หลายเทื่ออยู่แต่ก็บ่ถึงเวลานั้นมาแล้วมันก็บ่มีเวลาสิถ่ายทำบ่มีเวลาสิอัดเป็นคลิปวิดีโอให้เบิ่งเพราะมันยากแรงมันก็ใช้ไฟใช้ตู้เชื่อมเหล็กนะครับ มันก็เฮ็ดให้การอัดวิดีโอนี่ยากขึ้นเพราะว่าทำงานคนเดียวก็ลำบากอยู่กว่าสิอัดออกมาได้เบิ่งได้ก็มันก็บ่ละเอียดปานใดล่ะครับเพราะว่าเราเฮ็ดงานผู้เดียวบ่มีคนถ่ายวิดีโอให้สำหรับแต่ละคลิปนี่ก็ได้แค่นี้แหละครับคือสิเฮ็ดไปหลายกว่านี้ก็บ่ได้เพราะว่ามือสกปรกแรงครับเพราะว่ามือเรานี่ต้องจับปูนอยู่ตลอดเวลาแล้วเวลามาจับโทรศัพท์หรือว่ามาจับอิหยังก็ช่างนะครับมันจะเปรอะเปื้อนปูนไปเบิดอันนี้ก็เบิ่งไปส่ำนี้ล่ะครับจักสิเฮ็ดจั่งใดจริงๆก็อยากให้รายละเอียดมันหลายกว่านี้อยู่อยากให้รายละเอียดในการอัดหลายกว่านี้แต่เฮ็ดบ่ได้ครับเพราะว่าเวลาทำงานเราก็บ่อยากไปจับไปบายอิหยังมากมายนะครับเอามาให้เบิ่งกันส่ำนี้ก็ติดตามผลงานไปเรื่อยครับเพราะว่าบางอย่างก็ได้อัดวิดีโอบางอย่างก็บ่ได้เฮ็ดนะครับ แต่ก็พยายามลงให้เบิ่ง ครับ สำหรับการปั้นหน้าพญานาคนี่ก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ จั่งซี้ล่ะ เพราะว่าเฮ็ดไวบ่ได้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับปูนนะครับ เพราะว่าปูนนี่เราปั้นไวหลายมันก็สิบ่เรียบบ่เนียนนะ มันสภาพอากาศ บางครั้งสภาพอากาศ อากาศร้อนนี่ก็เฮ็ดให้แห้งไวนะครับ อากาศแห้งๆ หน้าแล้งจั่งซี้ ปูนเราสิแห้งไว ซึ่งผสมปูนก็บ่ผสมเทื่อละหลายนะครับ ผสมเทื่อละถ้วย แล้วก็ปั้น ค่อยๆ ปั้นไปเรื่อย เฮ็ดหลายบ่ได้แบบนี้ ซึ่งเกล็ดเราก็ค่อยๆ ปั้นเฮ็ดไปเรื่อย นี่ครับ เบิ่งเอา ปั้นแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ พยายามอย่าไปซุนมันครับ จนกว่าสิแห้งจักหน่อย จั่งมาจับมาซุนมันอีก หน้าก็ค่อยๆ ปั้นไปเรื่อยนะครับ ปั้นฟากนี่แล้วก็ไปฝั่งนั่น ก็เฮ็ดให้คือๆ กัน บางทีเพิ่นเข้ามาเที่ยวมาเบิ่ง เพิ่นก็ถามว่า ปั้นจั่งใดคือปั้นงามแท้ ก็ปั้นไปเรื่อยนะครับ บ่ได้ฟ้าว บ่ได้ฟังอิหยัง บางทีก็บ่รู้ว่าสิตอบเพิ่นจั่งใดนะ ก็ตามความสามารถเจ้าของนั่นแหละครับ ปั้นไปได้ส่ำนี้ละ บ่หลาย บ่เก่ง ค่อยไป ปั้นไปเรื่อยๆ นะครับ ถามว่าเก่งก็บ่เก่งนะครับ ก็ค่อยใช้ความพยายามไปเรื่อยๆ หม่องใดมันบ่งามก็เฮ็ดให้มันงามครับ นี่ฮะ ปั้นออกมาแล้วก็สิหน้าตาประมาณนี้ล่ะ ซึ่งเมื่อก่อนมันสิบ่มีหยังฮะ ขน บ่ทันได้เฮ็ดขนใส่ บ่ทันได้เฮ็ดลายใส่ เป็นโลนๆ จั่งใด พอปั้นลายใส่ก็ออกมาแบบนี้ ก็อย่าลืมครับ กดไลค์ให้นำแหน่ครับกดติดตามให้นำเด้อครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ได้ เอาคลิปนี้ก็ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับคลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่